เฮ้ยเออทุกคนเมื่อกี้ชายก็ไปได้ยินคนคุยกันในเซเว่นอีเลฟเว่นน่ะ ว่าแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องข่าวลือของ Kissy missy ที่ว่าถูกจับตัวไปแล้วแบบว่าเขาก็โหดร้ายขึ้นแต่ว่าตอนนี้น่ะได้ข่าวว่าเขาถูกจับตัวไปอย่างเดียวแต่ก็ อืม ยังมีประกาศตามจับอยู่น่ะ เอ ชายเกิลก็เลยคิดว่าเดี๋ยวชายเกิลน่ะน่าจะต้องไปตามหา Kissy missy เพื่อที่ว่าจะได้ อ่ารางวัลนำจับความจริงเป็นรางวัลแบบของผู้ช่วยเหลืออารมณ์แบบว่ามีป้ายแปะน้องหมาหายอะไรอย่างนี้แต่อันนี้ Kissy missy หายตัวออกไปน่ะงั้นชายก็ขอกำลังใจจากทุกคนหน่อยในการตามหา Kissy missy โดยการกดไลค์กด subscribe ให้ชายเกิลน่ะแล้วก็ถ้าใครรู้ว่า Kissy missy โดนใครจับไปไหนน่ะก็คอมเมนต์บอกชายเกิลใต้คลิปนี้หน่อยนะเอาว่าแต่ตอนนี้ทุกคนปิดเทอมกันหรือยังอ่ะถ้าชายเกิลได้ยินมาไม่ผิดคือทุกคนปิดเทอมกันหมดแล้วใช่ไหมถ้าปิดแล้วก็อ่าไปช่วยชายเกิลตามหา Kissy missy หน่อยนะ วิธีการที่ง่ายที่สุดที่จะตามหา Kissy missy ได้ก็คือวิธีการถามเพราะฉะนั้นชัยก็จะไปไล่ถามให้หมดเลยตามคนที่ชัยก็รู้จัก คือเริ่มจากนี่เลยร้านหลงลุงน่าจะเจอคนเยอะ เออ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  อ้าว อ่า ลุงไม่อยู่ ลุง เอ๋ ลุงหรือลุงอยู่ในครัว ลุงไม่อยู่แฮะ อย่างนี้ชายก็จะถามใครได้ก็ถามลุงไม่ได้หนึ่งตัดออกหนึ่งช้อยส์ให้ตายเธอมันอาจจะหายากขึ้นแต่ว่าไม่เป็นไรชายก็แค่เดินตามหาให้ทั่วเมืองเดี๋ยวชายก็ก็เจอ Kissy missy เพราะเมืองนี้ก็ไม่ได้แบบว่าใหญ่มากอะไรขนาดนั้น เอ๊ต้องเดินตามหาต้องตามหาจุดที่มีพิรุธ Kissy missy อยู่ไหนนะ เออเออเดินจากร้านลุงมาลุงไม่อยู่หนึ่งฉันก็จะเคาะถามให้หมดเอ้บ้านนี้บ้านนี้ไม่มีใครอยู่ เอ้บ้านชายเกิลและบ้านบันนี่ ฮัลโหลฮัลโหลบันนี่เธออยู่หรือเปล่าโอ้บ้านมืดตื้อตื้อ มืดสนิท มืดมาก แต่เถอะวันนี้ทุกคนไปไหนกันหมดหรือว่าปิดเทอมแล้วทุกคนไปเที่ยวกันหมดน่ะอย่าบอกนะว่ามีแค่ชายเกิลอยู่ที่เมืองนี้คนเดียวให้ตายเถอะ เขาไปไหนกันหมดเอแต่ก็ไม่เป็นไรอีกแหละถ้าเขาไปกันหมดแบบนี้ชายเกิลก็คงจะได้รางวัลตามหาคนเดียว เอ๊ะถามอีกทีลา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  ปิ้งปองปิ้งปองปิ้งปอง เขาไปเที่ยวกันหมดแล้วจริงๆด้วยชีวิตมันช่างน่าเศร้าจริงๆเลยน่ะ แต่เธอปิดเทอมแบบนี้มีแค่ชายเกิลคนเดียวเหรอเนี่ยที่ต้องอยู่บ้านเฉยๆทุกคนปิดเทอมแบบนี้ทุกคนได้ไปเที่ยวกันหรือเปล่านะหรือว่าอยู่บ้านเฉยๆแบบชายเกิลถ้าไปเที่ยวทุกคนไปเที่ยวไหนบ้างน่ะเพื่อวันไหนพ่อแม่ชายเกิลมาได้พาให้พ่อแม่ชายเกิลพาไปเที่ยว ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวภูเขาหรือไปเที่ยวที่ไหนกันส่วนตอนนี้ชายเกิลก็เออ เที่ยวที่เมืองเซาท์ไซซิตี้ของตัวเองเหมือนเดิม เดินรอบเมืองให้ทั่ววันนี้ก็คงพอจะเหนื่อยพอที่จะกลับบ้านมานอนได้หลับสนิท วันนี้เป็นการผจญภัยของชายเกิลในการตามหา Kissy missy ชื่อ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 เออ โอ้ ที่รกร้างโอ้ โอ้ เหมือนชายเกิลจะเจออะไร ชึบชึบ แอบส่อง เฮ้ย ขนสีชมพูเท้าสีเหลืองแขนยาวๆขายาวๆนี่มัน เอกลักษณ์ของ Kissy missy นี่ โอ้ โอ้ oops เอ่อ ว่าแต่ Kissy missy เอ่อ Kissy missy โดน ขังจริงๆด้วย เฮ้ย ว่าแต่ใครขัง Kissy missy กันน่ะใครเอาตะแกรงมาทำแบบนี้กับ Kissy missy เออชายก็ช่วยเองเดี๋ยวชายก็ช่วย oops oops อันนี้ ฉันก็ยกตะแกรงออกให้ เออ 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 อ่าชายก็ว่า ชายก็รู้แล้ว เออเออเออ Kissy missy ชายก็มาช่วยแล้วช่วยออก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 มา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  เอ้ยมันมาแล้วโอ้โอ้ โอ้ไม่ Kissy missy วิ่งห้นีไป
โอ นี่มันตัวอะไรเนี่ยโอ
โอ้โอ้
้ตัวอะไรเต็มไปหมดเลยอ้าวชนชนใครอีกเนี่ย
โอ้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 หัวไอ้ตึก โอ้ชายเกิลช่วย Kissy missy หนีออกไปได้แล้วเมื่อตะกี้รถใครมาชนหัวชายเกิลโอ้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 
โอ้ โอ้ โอ้จะลงไปช่วยก็ช่วยไม่ได้เลย
โอ้ ระวังระวัง
โอ้ตายตายแล้วมันดันรถมันดันรถอ้ายไง
เอ อ
โอ้มันดันรถยกล้อว้าย
เอ้ย
อะไรเนี่ยไปกลับมาจากไปเที่ยวก็โดนอะไรก็ไม่รู้ว่าแต่แดงๆเมื่อกี้คืออะไรนะ
ชายเกิลเอง โอ้
เอ้ย
ยฝืดขึ้นมาได้แล้ว
เออ โอ้ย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 
ถึงแม้กระตุกกระเดียวจะไม่ค่อยดีว่าแต่เจ้าของรถเป็นยังไงบ้าง
ออก ออก ออกออก
อะ
เออ
อ้าว
เอ้ยตายแล้วเกือบไปแล้ว
เออ โอ้บันนี่เองเหรอ
เออใช่ชายเกิลโอ้มันมาอีกแล้วชายเกิลโน่น
เออ ว้ายเกิดใหม่ไม่ทันไร
โอ้ย โอ้นี่มันศพชายเกิลอ้า
เอานี่มันร่างของฉันอีกร่างหนึ่ง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ตายแล้ว
วายแล้วรถฉันรถฉันฉันจะไปเอาได้ยังไงโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
เออฝากฝากรถไว้ในอุโมงค์ก่อนโอ้ยตายเถอะ
มันเอาใหญ่เลย แล้วจะ Kissy missy เมื่อกี้ไปไหนน่ะ
ฉันว่า Kissy missy โดนเขมือบไปแล้วหรือเปล่าหรือว่าวิ่งไปหลบที่ไหนสักที่โอ้โห
โอ้
โอ้
เย่ชายเกิลบันนี่จัดการได้แล้วน่ะ
โอ้ เจ๋งมากเธอเจ๋งมากเลยบันนี่เธอจัดการ catnap ได้
ฮ่า ในที่สุดบันนี่ก็ไปเอารถได้แล้ว
โอ้ย งั้นเราต้องไปตามหา Kissy missy ต่อเพราะฉันน่ะกำลังตามจับตัวตามหา Kissy missy อยู่เออ เออโอ้นั่งได้ โอ้โอ้นั่งได้คนเดียวโอเคโอเคเดี๋ยวฉัน เดินออกไป
นั่งได้หลายคนนะ
ตามหาเอาเหรอ
ใช่ไหมใช่ไหมชายเกิลนั่งได้คนเดียวนะ
โอ้นั่นน่ะสิ โอ้รับบทเป็นรถพ่วงข้าง โอ้เออโอ้เกิดอะไรขึ้นกับรถน่ะ
ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมแล้วชายเกิล เก้าอี้หาย ไม่เป็นไรไป ชายเกิลเธอขับเลยก็ได้อะบันนี่วิ่งไปเองนะ
ไม่เป็นไรรถเธอเธอเอาไปเลยเดี๋ยวฉันตามไปเอง
ไปแล้วนะ
บาย
รถแรงแซงทางโค้ง
โอ้ต้องไปตามหา Kissy missy อีกรอบเหรอเนี่ยสงสัย Kissy missy ต้องไปหลบที่ไหนสักที่แล้วแน่ๆเลยนะ โอ้โอ้ โอ้บันนี่เธอเปลี่ยนรถมาแล้วเหรอ
ใช่ชายเกิลรอเธออยู่นะมา
โอ้ภาพจำสุดท้ายที่ฉันเห็นคือ Kissy missy วิ่งออกอุโมงค์ทางโน้นไปน่ะ
ไม่ต้องห่วงเราไปถึงแน่นอนชายเกิลคนเดียวหัวหายสองคนหัวหายเหมือนกัน
เออใช่สองคนฉันก็หัวหายอยู่ดีน่ะ
อืมแปลกจังเลยแฮะ
เอ้ยเราน่าจะต้องเข้าอุโมงค์ทางนี้ไปเพื่อไปทะลุทางโน้น
ได้เลยไม่มีปัญหา
ฉันว่าเราน่าจะเจอ Kissy missy นะเพราะว่าภาพจำสุดท้ายของฉันก็คือ Kissy missy วิ่งออกอุโมงค์ทางโน้นไป
แต่มันก็ไล่ฉันอยู่นะเมื่อตะกี้น่ะ
Kissy missy เหรอ
ใช่
โอ้เป็นไปได้ยังไงกันปกติ Kissy missy ใจดีจะตายไป
เป็นไปไม่ได้เพราะมันไล่ฉันอยู่น่ะ
เอ้ย งั้น
นี่ไงประตูทางออกอุโมงค์
โอเคงั้นเราลงดู Kissy missy แถวนี้แหละ
นี่เมื่อกี้มันวิ่งมาทางนี้แล้วฟึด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 แต่มันก็ออกทางนู้นน่ะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
ฉันจำได้มันวิ่งมาจัดการฉันเลยนะเมื่อกี้น่ะ นี่ชายเกิลมันวิ่งมาฟึบฟึบฟึบมาทางนี้เลยมันสวนทางกับฉันน่ะ โอ้
โอ้
ใช่เจ้าตัวนั้นหรือเปล่าน่ะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
ต้องเปิดไฟส่องมันมืดมากเลย
นี่ไงเท้าสีเหลืองตัวสีชมพูโอ้ใช่เลย
ไฟ โอ้มันมืดมากโอ้
โอ้ Kissy missy ออกมาจากที่ตรงนั้นกันเถอะ มามามา เยอะอ้ายเอ้ยเฮ้ยบันนี่เธอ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 เป็นอะไรคิเออ
ว้าย ฉันบอกแล้วว่ามันทำร้าย
เอ้ยโอ้ไม่รู้จะดึงใครมาก่อนเอาบันนี่มานี่ก่อน เออเออโอ้คิสเอ้ยอ้าว
อืมเธอไม่เชื่อฉันว่ามันทำร้ายน่ะ
อ๋อ แสดงว่า Kissy missy โดนล้างสมองไปแล้วแน่ๆเลย ตายเถอะ น่าจะต้องโดน เจ้า catnap หรือไม่ก็ตัวทดลองหนึ่งศูนย์ศูนย์หกที่เขาว่ากัน
โอ้แล้ว
ล้างสมองไปเรียบร้อยแล้วโอ้โอ้เอาตายแล้ว
แล้วมันเป็นอะไรถึงมา ถึงมาเหยียบแต่บันนี่เนี่ยโอ้ตายแล้วโดนล้างสมองจริงด้วย
เออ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 
เออ
นี่ความหวังที่เราจะ
โอ้รถรถ
เจอ
รถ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 บันนี่รถบันนี่เออมันมันจะมาพังรถบันนี่ไหมน่ะ
โอ้ย โอ้ก็ไม่แน่โอ้จะว่าไป Kissy missy ตอนนี้เหมือนซอมบี้ไปแล้วน่าโดนล้างสมองกลายเป็นซอมบี้ Kissy missy ไปแล้ว